ที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า และ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ตามแบงค์ไปเก็บลูกบอล
เสด็จพระราชดำเนินทรง
ได้ไหมลูก
ผลการดำเนินงานอ่างเก็บน้ำเขื่อนแก่งกระจาน
เก็บได้ไหม
ทรงเยี่ยมราษฎร และทรงพายเรือคายักในเขื่อนแก่งกระจาน
ได้ไหมลูก
และวันที่ สอง พฤษภาคมพุทธศักราช
อ้าว
สองพันห้าร้อยสิบหก เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎร และเดือนมิถุนายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเสด็จพระราชดำเนินไปทรงรับการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายช้างเผือก
แปลลูกบอลมาดิครับแปลลูกบอลมาไป นู่นลูกบอลไปเก็บลูกบอลมา
และทรงเยี่ยมราษฎร
อ้อมสิลูกเออ
ณ สนามฟุตบอลโครงการชลประทานตำบลแก่งกระจาน โอกาสนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการปฏิบัติการฝนหลวงจำลอง ซึ่งได้ทรงเล่า
นู่นไงนู่นไงหยิบได้ไม่ต้องร้องสินั่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ว่า เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบัญชาการปฏิบัติการทำฝนหลวงสาธิต
ได้แล้วเอามาให้พ่อเร็ว
วิทยาการสิงคโปร์ ณ เขื่อนแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ทรงบังคับให้ฝนตกลงตรงเป้าหมาย ท่ามกลางสายตาของผู้แทนต่างประเทศข้าราชการและพสกนิกรชาวไทยที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
แบงค์หยิบมานี่มาเอามานี่แล้วลูก
ซึ่งต่างชื่นชมในพระปรีชาสามารถ
ลูกบอลสิลูกเอาลูกบอลมา
ถือเป็นต้นกำเนิดเทคโนโลยีฝนหลวงที่พัฒนามาจนถึงปัจจุบัน คณะรัฐมนตรีจึงมีมติถวายพระราชสมัญญาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า พระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย
ไม่เล่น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 เดี๋ยวหล่น
และกำหนดให้วันที่ สิบเก้า ตุลาคมของทุกปี เป็นเทคโนโลยีของไทย เพื่อจารึกเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
สำหรับวันนี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้สาธิตปฏิบัติการฝนหลวงตาม